ครัวดอกรักสวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาเพชรกูฏนะคะ ค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาเพชรกูฏนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ค่ะส่วนตรงนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปน้ำตกกระทิงนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะร่มรื่นนะคะ คนก็มาเที่ยวไม่ขาดสายเลยนะคะ ข้างทางเดินขึ้นไปนะคะ มันจะมีธารน้ำเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกนะคะ เห็นไหมคะ ชุ่มชื่นมากเลยนะคะ ค่ะ จะเป็นทาง ทางน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกกระทิงนะคะ ซึ่ง อยู่ข้างๆทางเดินขึ้นไปนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเนินขึ้นไปแล้วนะคะ เราจะกำลังใกล้ถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ เรามาถึง น้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูน้ำตกกระทิงชั้นที่ชั้นที่หนึ่งก่อนนะคะ เราจะพาเดินดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ขณะนี้เรามาช่วงเวลาถึงประมาณสามโมงกว่าๆแล้วนะคะ ยังรู้สึกว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ มีต้นไม้รายรอบ ต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็น้ำตกที่นี่นะคะ เขาจะมีจุดที่นั่งพักผ่อนให้เป็นจุดๆนะคะ เห็นไหมคะ เราเห็นน้ำตกกันแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชั้นเล่นน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งคนจะชอบมาเที่ยวกันมากเลยนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดยาวนะคะ สามารถมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ น้ำใสน่าเล่นมากเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปของน้ำตกชั้นต่อไปนะคะ เราจะพาเดินกันขึ้นไปนะคะ ค่ะ ที่เรายืนขณะนี้นะคะ เป็นน้ำที่เล่นน้ำตก ชั้นที่สองนะคะ ซึ่งชั้นนี้นะคะก็จะมีคนเล่นมากหน่อยนะคะ แล้วก็มีปลาด้วยนะคะ ปลาที่ว่ายริมริมน้ำนะคะ น้ำที่นี่ใสมากๆเลยค่ะ และน่าเล่นมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถขึ้นไปที่ชั้นที่สามได้ค่ะ ค่ะ น้ำตกกระทิงนะคะ มีปลาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มีปลาอยู่ตรงในน้ำเลยนะคะ โอ้เป็นไงคะ น่าเที่ยวไหมคะ นี่ขนาดชั้นแรกนะคะ ยังสวยขนาดนี้ แล้วถ้าชั้น ต่อๆไปคะ คงจะสวยมากๆเลยนะคะ
แม่หนูกลัวปลามันเหรอ
มาชมภาพบรรยากาศน้ำตกนะคะ ใกล้ๆนะคะ ใสมากๆเลยนะคะ น้ำตกเย็นมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดแค่แค่สัมผัสแค่บางส่วนนะคะ ยังรู้สึกว่าเย็นมากๆเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เป็นนี่เป็นทางน้ำตกที่ไหลมาจากชั้นเก้านะคะ ซึ่งมันจะไหลระดับต่ำกันมานะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ สามารถขึ้นไปน้ำตกชั้นที่สี่ถึงชั้นที่เก้าได้นะคะ จะมีทางขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือประวัตินะคะ ของน้ำตกที่นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศโดยรอบของที่นี่นะคะ น่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ ที่ณปัจจุบันนะคะ เราหาได้ชมได้ยากนะคะ ค่ะ ทัวร์ดอกรักนะคะ ขอนำเที่ยวน้ำตกกระทิงนะคะ แค่ชั้นสองนะคะ ถ้ารอบหน้ามีโอกาสนะคะ เราจะพาขึ้นไปถึงชั้นที่เก้าเลยนะคะ ค่ะ น้ำตกที่นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆนะคะ และเย็นสบายนะคะ อยากชวนเพื่อนๆนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ หรือวันหยุดยาวนะคะมามาพักผ่อนหรือมาเที่ยวกันนะคะ รับรองว่าคุณจะ ติดใจไม่รู้ลืมเลยนะคะ ค่ะงั้นครัวดอกรักขอพานำเที่ยวน้ำตกกระทิงเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้านะคะรู้ว่าครูดอกรักจะพาคุณไปเที่ยวไหนอีกนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ